คุณผู้ชมคะช่องวัน 31 ของเราเนี่ยนอกจากมอบความสุขให้คุณผู้ชมผ่านหน้าจอแล้วนะคะ เราก็ขนกันไปถึงที่เลยด้วยเหมือนกัน ล่าสุดกับตลาดนัดวันสร้างสุขที่เชียงใหม่นะคะ ตลอด 4 วันเต็มๆ ขนไปทั้งนักแสดงจากช่องวัน 31 GMM 25 ผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าววันนิวส์นะคะ
ครับ
เรียกว่าไปกันเพียบเลย
ใช่ครับงานนี้ครับพี่บอยวันบันเทิงของเราครับได้ประมวลภาพความสนุกความสุขตลอด 4 วันในตลาดนัดวันสร้างสุขมาให้กับคุณผู้ชมด้วยครับเชิญชมได้เลยครับ
พาแฟนๆวันบันเทิงมาที่ตลาดนัดวันสร้างสุขนะครับนี่คือบรรยากาศที่บอยอยากจะประมวลภาพความประทับใจตลอด 4 วัน ให้แฟนๆวันบันเทิงได้ฟังนะฮะก่อนหน้านี้เราได้เจอหนุ่มอนุวัฒน์ในวันแรกโอ้โหหลายๆคนเข้ามาทักทายทีมข่าวของเรานะสำหรับพี่หนุ่มอนุวัฒน์และวันนี้อีกหนึ่งคนที่เป็นคนข่าวอยู่กับเราก็คือพี่แจ็คศรีสุพางค์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แจ็คเป็นไงบ้างความสุขของพวกเรา
สมชื่อตลาดนัดวันสร้างสุขมากๆค่ะพี่บอย แล้วก็วันนี้มันเป็นโอกาสดีที่เราคนข่าวได้มาเจอกับคนดู แฟนข่าวชาวเชียงใหม่เข้ามาทักทายเข้ามาถ่ายรูปแบบอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตลาดนัดของเรา 55 ร้านค้าที่มาออกบูธอร่อยทุกร้าน น่ารักทุกร้านเลยจริงๆ
และตอนนี้2คนที่มามอบความสุขและจะเป็นตัวแทนพวกเราในการที่จะถ่ายทอดบรรยากาศแห่งความประทับใจที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือคนนี้เลยแจมรัชตากับพลอย
สวัสดีครับพี่บอย
นี่คือซุปตาห้างแตกทั้งสองคน
ครับ
แฟนคลับเธอเยอะมาก
วันนี้เป็นวันที่2ของผมที่ผมอยู่ที่นี่ก็สนุกเลยครับคือแฟนๆมากันอบอุ่นมาก
คือผมกลับมาบ้านผมอยู่เชียงใหม่ ก็ได้รับการต้อนรับอบอุ่นมากครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นความลับที่เราอยากจะบอกแฟนๆวันบันเทิงก็คือศิลปินของพวกเราเนี่ยอย่างแจมหรือว่าหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เตรียมเพลงตั้งใจเอาเพลงมาร้องอย่างแจมนี่ฝึกเลยแล้วก็
ครับผม
มีเพลงโชว์อย่างพลอยก็จะมีเพลงโชว์ตื่นเต้นไหมครับกับการที่ได้ร้องเพลงให้กับชาวเชียงใหม่ได้ฟังกัน
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆถ้าร้องเป็นภาษาเหนือได้ร้องไปแล้วครับ แต่ทำไม่ได้ทำไม่ได้
อย่าเลยอย่าทำให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งที่มันไม่เคยต่างกันก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักใครๆอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข ตกลงคือความลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม
นอกเหนือจากสินค้าอาหารอร่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมตลาดนัดวันสร้างสุขมีศิลปินหน้าจอช่องวัน 31 GMM Grammy GMM TV แล้วก็แกรมมี่โกลด์รวมถึงเพื่อนๆศิลปินในวงการเดินทางมามอบความสุขกับชาวเชียงใหม่นะครับยกตัวอย่างเช่นนี่น้องบูมน้องภูมิฟอสบุ๊กน้องปลื้ม GMM TV ชินจังปังปอนเดอะสตาร์โตโต้ธนเดชจากโกลเด้นซองนะครับน้องปู้น้องนัทน้องเตียวหุยหนูเล็กแล้วก็นักแสดงต่างๆโอ้มากันเยอะมาก
ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ยิ่งไลวันนี้จะยอมเป็นแฟนจะคอย standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับแล้วก็อีกหลายจังหวัดเลยที่เข้ามาร่วมนะครับในกิจกรรมตลาดนัดวันสร้างสุขนะครับที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
แอร์พอร์ต ก่อนหน้านี้เราไปอีสานครั้งนี้เรามาเชียงใหม่ภาคเหนือนะครับคิวต่อไปจะไปภาคใต้บ้างครั้งนี้ขอขอบคุณนะครับยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอนกลิ่นลาเวนเดอร์จากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดหัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดียูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลานมถั่วเหลืองแลคตาซอย New Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตามสบู่อัมพิกาศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตโรงแรมทเวอรอดนิมมานสายการบินบางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติคแอร์ไลน์
ว้าว
เต็ม max จัดเต็มมาก ๆ คุณผู้ชมค่ะอย่างที่พี่บอยบอกไปนะคะว่า
ฮะ
4 วันเต็ม ๆ ที่เชียงใหม่มีความสุขสนุกกันเต็มที่
ใช่ครับ
แต่ว่าคราวหน้า
ครับ
จะไปที่ไหน
ไปที่นี่ไง
ก็ต้องรอติดตาม
รอย
<laughs> สำเนียงเลยอะ
รอยแน่รอยแน่ชาวใต้
จะไปที่ภาคใต้รอได้เลยส่วนวันเวลาที่ไหนยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะ
ฮะ
แน่นอนที่วันบันเทิงของเราแล้วก็ทุกช่องทางของสำนักข่าววันนิวส์เลยค่ะ
ใช่ครับตลาดที่มีความสุขมากที่สุดครับคือตลาดนัดวันสร้างสุขนะครับ